ที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยชุด 19 ปีนะครับโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดกำชับนักเตะของเรานะครับว่าห้ามประมาททีมเสือเหลืองเด็ดขาดขณะที่กุนซือมาเลเซียมั่นใจนะครับว่าทีมของเขาจะสามารถหยุดเกมรุกของทีมไทยได้ก่อนจะพบกันในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลเยาวชน 19 ปีชิงแชมป์อาเซียนในวันพรุ่งนี้ครับ ความเคลื่อนไหวฟุตบอลเยาวชน 19 ปีชิงแชมป์อาเซียนที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาวนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการประชุมผู้จัดการทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ 4 ทีมได้แก่ทีมไทยแชมป์กลุ่ม A นะครับลาวเจ้าภาพรองแชมป์กลุ่ม A เวียดนามแชมป์กลุ่ม B และมาเลเซียรองแชมป์กลุ่ม B นะครับซึ่งทีมไทยจะพบกับมาเลเซียเวลา 16 นาฬิกาและอีกคู่เจ้าภาพลาวพบกับเวียดนามเวลา 19 นาฬิกาในวันที่ 2 กันยายนนี้นะครับวันพรุ่งนี้นั่นเองโดยโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับกุนซือนักเตะเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยเปิดเผยก่อนที่จะเข้าประชุมนะครับว่าตัวเองได้กำชับนักเตะห้ามประมาทมาเลเซียเด็ดขาดนะครับมาเลเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างไรก็ตามมั่นใจว่าจะเอาชนะทีมเสือเหลืองผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ ส่วนฮัสซันซาซารีนะครับกุนซือของทีมมาเลเซียเปิดเผยว่านักเตะพร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับทีมชาติไทยหลังจากได้พักมาหลายวันนะครับแล้วก็บอกว่าไม่กลัวทีมไทยด้วยแม้ว่าไทยจะทำผลงานได้ดีในรอบแรกก็ตามนะครับแต่ว่าขอชื่นชมเกมรุกของไทยนะครับที่ทำได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งลูกทีมของเขารู้ดีว่าควรจะหยุดเกมรุกของไทยอย่างไรและหวังว่าจะเป็นทีมมาเลเซียที่โชคดีผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้